สาเหตุที่ประจำเดือนไม่มาเพราะอะไรคุณหมอครับ
จริงๆแล้วเรื่องของประจำเดือนเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ามันมีความซับซ้อนมีการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบของมันนะครับ
ครับ
มันจะเกี่ยวข้องกับอวัยวะหลายส่วนในร่างกายนะครับตั้งแต่บริเวณสมองนะครับตรงต่อมใต้สมองส่วนหน้านะครับรังไข่นะครับแล้วก็
ครับ
ผนังมดลูกหรือตัวมดลูกเพราะฉะนั้นถ้าอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเนี่ยนะครับไม่สามารถจะทำงานตอบสนองซึ่งกันและกันได้การรับส่งต่อฮอร์โมนไม่สามารถจะเกิดได้เนี่ยก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของประจำเดือนรอบเดือนหรือเมนเนี่ยอาจจะขาดหายไปได้
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจนะครับว่าประจำเดือนหรือรอบเดือนเนี่ยจริงๆไม่ใช่เป็นเลือดนะครับและไม่ใช่เลือดเสีย
ครับ
จริงๆก็คือวอลเปเปอร์หรือเยื่อบุผนังภายในโพรงมดลูกนะครับที่มีการหลุดลอกทุกเดือนนะครับตามรอบระยะเวลาของระดับฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงจากสูงลงต่ำจากต่ำขึ้นสูง
ครับ ครับ
ก็จะทำให้มีการหลุดลอกออกมามันก็จะเป็นสัญญาณการบ่งบอกนะครับว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยยังมีประจำเดือนอยู่แสดงว่าคนยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีการทำงานที่ครบนะครับตั้งแต่ต่อมใต้สมองส่วนหน้ารังไข่แล้วก็มดลูกที่ยังทำงานดีอยู่
ครับผม
นะครับ
การที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ยบ่งบอกได้ไหมครับว่าคนคนนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงหรือไม่แข็งแรงได้
ก็ส่วนใหญ่นะครับสาเหตุอันดับหนึ่งนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มสตรีวัยเจริญพันธุ์เนี่ยภาวะที่ประจำเดือนขาดหายไปไม่มาก็คือภาวะเกิดการตั้งครรภ์
อืม
นอกนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าสู่วัยทองหรือภาวะที่รังไข่หยุดทำงานนะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับมันต้องมีสามตัวหลักที่จะทำงานร่วมประสานกันก็คือต่อมใต้สมองส่วนหน้าส่งฮอร์โมนมาที่รังไข่
ครับ ครับ ครับ
รังไข่ส่งฮอร์โมนต่อนะครับไปกระตุ้นที่ผนังมดลูกหรือตัวมดลูกถ้าเมื่อไหร่รังไข่หยุดทำงานก็จะเริ่มเข้าสู่วัยทองนะครับส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
ผู้หญิงไทยก็เริ่มได้ตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นต้นไป
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปเทรวมกันอยู่ที่ประมาณอายุ ห้าสิบ ปีต้นไป
ครับผม
โดยหลักการทั่วไปก็คือต้องไม่มีประจำเดือนหรือเมนหยุดขาดหายไปอย่างน้อยติดต่อกัน สิบสอง เดือน
ครับผม
นอกนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของนะครับอาจจะมีความผิดปกติของระบบฮอร์โมนอื่นเช่นภาวะไทรอยด์ทำงานมากผิดปกตินะครับมีเนื้องอกของต่อมใต้สมองส่วนหน้าที่เรียกว่าโปรแลคติโนมานะครับหรืออาจจะมีภาวะที่รังไข่นะครับอาจจะมีเนื้อรังไข่ที่ดีในการสร้างฮอร์โมนที่จะไปกระตุ้นต่อผนังมดลูกเนี่ยไม่ดีเพราะฉะนั้นรังไข่ก็สร้างฮอร์โมนผิดนะครับ
ครับ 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 ครับผม
หรืออาจจะมีภาวะผิดปกติของเยื่อบุโพรงมดลูกเองคือกระตุ้นแล้วไม่มีการหนาตัวไม่มีการที่ผนังมดลูกหนาขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีการหลุดลอกมาเป็นเมนนะครับ
อืม
มันจะเห็นว่าการที่หนึ่งคำถามบอกว่าเอ๊ะภาวะประจำเดือนไม่มาหรือขาดหายไปเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างก็จะเห็นว่ามันมีสาเหตุที่หลากหลายมากมายนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับนะครับการวินิจฉัยของแพทย์ด้วยมันคำแนะนำก็คือว่าถ้าประจำเดือนขาดหายไปนะครับโดยเฉพาะถ้าสงสัยว่าตั้งครรภ์เนี่ยก็ควรจะตรวจปัสสาวะดูว่าตัวเองตั้งครรภ์หรือเปล่า
ครับ ครับผม
ถ้าพบว่าตั้งครรภ์ก็ควรจะไปพบแพทย์
อืม
แต่ถ้าตรวจแล้วไม่พบว่ามีการตั้งครรภ์นะครับไม่ได้ขึ้นสองขีดก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุโดยเฉพาะถ้าประจำเดือนขาดหายไปอย่างติดต่ออย่างน้อยเกินสามรอบเดือนขึ้นไปนะครับควรจะรีบไปพบแพทย์ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ครับ ครับ